โห มันสวยจังเลย ทิวทัศน์ตรงนี้ มีสระว่ายน้ำ อยู่ท่ามกลาง ภูเขาที่โอบล้อม ที่นี่เป็น รีสอร์ทเป็นโรงแรม อยู่ริมถนนทางไป จากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปวังน้ำเขียวซึ่งถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็คงจะเห็นอยู่แล้วว่า มีโรงแรมรีสอร์ทเต็มไปหมดเลย ซึ่งทั้งหมดเนี้ย อาศัยอานิสงส์ของ ทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มันทำให้เขียวขจี ร่มรื่น อุณหภูมิอากาศก็ เย็นเกือบจะตลอดปีถ้าหน้าหนาวก็หนาวเป็นที่ปรารถนาของนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าย้อนอดีตไปหลายร้อยปี ตรงนี้ คงเป็นป่าดิบเลยครับ เพราะป่าผืนนี้ คือป่าที่เปรียบเสมือนกำแพง ที่กั้นระหว่างภาคอีสานกับภาคกลาง กรุงเทพกับภาคอีสานเนี่ยอยุธยากับภาคอีสานเนี่ยติดต่อกันยากมากเพราะว่าผืนป่าแห่งนี้มันขวางกลางอยู่ แล้วมันใหญ่โตมากผมก็จินตนาการไม่ออกเพราะว่าเกิดไม่ทัน มารู้เรื่องราวภายหลังว่าเขาเรียกว่าดงพญาไฟ คำว่าดงพญาไฟมันฟังแล้วแบบนะมันดุดันมากอะเป็นดง แห่งความรุ่มร้อนเพราะว่ากันว่าการจะเดินทางทะลุป่าผืนเนี้ยมาภาคกลางหรือจากภาคกลางไปอีสานเนี่ยจะต้องเผชิญกับสัตว์ป่ามากมาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรคที่เขาเรียกว่าไข้ป่าก็คือไข้มาลาเรียนะครับอันเกิดจากยุงก้นป่อง ก็เลยได้ชื่อว่าดงพญาไฟ จนกระทั่งมีการ ทำถนนสายมิตรภาพจนกระทั่งมีการทำทางรถไฟนั่นแหละ ผืนป่าดงพญาไฟก็ค่อยๆ ถูกตัดถูกแบ่งมีผู้คนเดินทางเข้ามาจับจอง ถางไร่ ถางป่าทำสวนทำไร่จนผืนป่าค่อยๆล่อยหลอจนกลายเป็นเกาะเล็กลงเล็กลง ถือว่าเป็นโชคมากนะครับที่ประมาณปีพ.ศ. 2504 ย้อนไปก็60 ปีมาแล้ว60 กว่าปีมาแล้วเนี่ย นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย ประกาศจัดตั้งพื้นที่ที่เหลืออยู่เนี่ยที่เป็นผืนป่าดงพญาไฟนะครับ ประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เมื่อปีพ.ศ. 2504 เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย ส่วนคำว่าดงพญาไฟเนี่ยผมอ่านข้อมูลว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ตอนที่สร้างทางรถไฟกันมาใหม่ๆนะครับแล้วท่านเสด็จมาที่ทางรถไฟนี้บนเส้นทางนี้แล้วมาประทับที่สถานีชื่อผาเสด็จ ท่านก็ ทอดพระเนตรแล้วเห็นผืนป่า ดงดิบอุดมสมบูรณ์และถามชื่อ ชาวบ้านก็บอกว่าคนก็บอกว่าเรียกว่าดงพญาไฟท่านก็ตรัสว่ามันโอ้ดูน่ากลัวภายหลังจะกลายเป็นชื่อดงพญาเย็น แล้วมันเย็นสมชื่อจริงๆนะครับ ทุกวันนี้คือ อย่างที่เห็นครับ เป็นผืนป่าที่ให้ประโยชน์กับทั้ง สัตว์ป่านะเขาใหญ่มีช้าง ประมาณ300ตัวขึ้นไปช้างป่า เอานกดีกว่ามีนก360กว่าชนิดนะครับไม่ใช่ตัว360กว่าชนิดเอาอย่างเงี้ย ทวีปยุโรปทั้งทวีปน่ะ ยังมีนกไม่ถึง360ชนิดเลยเขาใหญ่แห่งเดียวครับเรามีนกมากกว่า360ชนิดเฉพาะนกเงือกก็มี4ประเภทกันไปแล้วนกเงือกเล็กกันนะครับที่เรียกนกแก๊กนกเงือกใหญ่ที่เรียกนกกกนกเงือกกรามช้างนกเงือกสีน้ำตาลล่อไป4ชนิดแล้วทั้งโลกมี13ชนิดเขาใหญ่มี4ชนิดครับ เสือโคร่งเคยมีอยู่นะเขาใหญ่แต่ทุกวันนี้ก็หายไปจากพื้นที่แล้วแต่พอดีเขาผนวกไงครับอุทยานแห่งชาติทับลานตาพระยา ปางสีดาเขาใหญ่อีกแห่งผมจำชื่อไม่ได้ดงใหญ่มั้งให้พื้นที่มันกว้างเนี่ยจนได้จดทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ตอนนี้ที่ทับลานมีเสือโคร่งนะ ถ้าเกิดสามารถเชื่อมป่ากันได้จริงๆเขาทำสะพานทำอุโมงค์อะไรกันเนี่ย เสือโคร่งอาจจะย้อนกลับมาถิ่นเดิมของเขาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ได้นั่นก็เป็นความหวังของคนที่รักเสือโคร่งคนที่เพราะว่าเสือโคร่งนี่คือ เขาเรียกว่าอะไร สัตว์ป่าผู้ล่าที่อยู่ชั้นบนสุดของผู้ล่า อยู่ชั้นบนสุดคือเป็นผู้คอยควบคุม ความสมดุลของผืนป่านะครับทุกวันนี้พอไม่มีเสือโคร่งหมาในซึ่งเป็นสัตว์ผู้ล่าก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆมาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โอกาสเจอหมาในมีค่อนข้างสูงเลยนะครับ เขาใหญ่มีช้างเยอะมีกระทิงเยอะอย่างไปเขาแผงม้าเนี่ยจะเจอกระทิงเพียบเลย และสิ่งที่มีอยู่มากมายเหล่านี้ก็ดึงดูดให้ผู้คนมาท่องเที่ยวกันแล้วก็มาเลยดึงดูดให้นักธุรกิจมาลงทุนสร้างรีสอร์ทสร้างโรงแรมอะไรกันอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ก็ต้องช่วยกันดูแลรักษานะถ้าเราไม่ดูแลรักษาถ้าเราปล่อยให้มันย่อยยับไป รีสอร์ทให้สวยแค่ไหนก็อยู่ไม่ได้หรอกครับโรงแรมสวยแค่ไหนก็อยู่ไม่ได้หรอกถ้าอากาศมันไม่น่าอยู่นะทิวทัศน์ไม่สวยงามแบบนี้ กลับมาที่ Listen to My Stone ต่อจากคราวที่แล้วผมไปเล่นเพลง อาบอารมณ์อยู่ที่อ่างเก็บน้ำทรายทองที่จังหวัดนครนายก วันนี้ก็ไม่ได้เอากีตาร์เข้ามากลัวมันจะเอิกกระเริกเพราะอาศัยพื้นที่ของโรงแรมเขานะครับเล่าเรื่อง พอดี เห็นขุนเขาไงเห็นเขาใหญ่ไงครับ นึกไปถึงวงดนตรีในอดีตวงหนึ่ง ชื่อวงว่า The Mountain Mountain แปลว่าภูเขาไงครับ The Mountain นี่ มือกีตาร์แล้วก็ร้องนำในหลายๆเพลงด้วยเนี่ยเขาก็ร่างใหญ่ด้วยสมชื่อวง Mountain เลยก็นักจัดรายการวิทยุวิทูลวัฒนยูที่จัดรายการ Top Teen Talent นั่นนะครับ รายการเพลงประเภท Hard Rock ก็ยังขนานนามว่า วง Mountain จอมภูผา จอมภูผา เลสลีเวสกับนักกีตาร์ร่างใหญ่ เพลงดังของเขาเนี่ยมีหลายเพลง เพลงหนึ่งที่แฟนเพลงชอบมากคือเพลง Theme from Imaginary Western แต่คนร้องนำคือมือเบสนะครับคือว่า Felix Pappalardi เพลงมันเพราะมาก คุณไปหาฟังได้ทาง YouTube ครับ Theme from Imaginary Western นะครับเพลงที่จริงๆ แล้วคนแต่งคือแจ็คบรูซกับพีทบราวน์ซึ่งเล่นมาก่อน แต่ว่าหลายวงเอามาเล่นซ้ำเอามา cover แต่ที่เวอร์ชันที่ Mountain cover เนี่ยดูเหมือนมันจะฮิตมากผู้คนรู้จักดีที่สุด For Yasgur Farm Nantucket Sleigh Ride อีกเพลงหนึ่งอะไรนะ Mississippi Queen ที่ขึ้นด้วย เบลกีตาร์กับไอ้กลองครับเปาะเปาะเปาะนาวนาวนาว นาวเปาะเปาะเปาะ นาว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  ผมไม่กล้าเอามาเล่นไงเกรงใจเขาครับ นี่คือวง Mountain เป็นวงจากอเมริกานะครับ ดังมากยุควูดสต็อก แล้วมันคือยุคที่ดนตรีแนวเนี้ยถ้าในเมืองไทยเราเรียกว่า underground music เพราะทหารอเมริกันหอบหิ้วแผ่นเสียงมาจากค่ายทหารของเขาเอามาส่งมอบต่อให้นักดนตรีไทย วงเฮฟวี่ไทยเนี่ย เราเรียกดนตรียุคนั้นว่า underground music นะครับ ก็มีอยู่หลายวงที่ชอบเล่นเพลงของ Mountain แต่มีอยู่วงหนึ่งชอบมากถึงขนาดตั้งชื่อวงตัวเองว่า Heavy Mountain อันนี้วงไทยนะ วงต้นฉบับก็ชื่อ Mountain เฉยๆ วงไทยชื่อว่า Heavy Mountain นำโดยมือกีตาร์ชื่อว่าชื่อแดง ชื่อจริงชื่อเวชยันต์ ชีวโอสถ ผมทราบว่าภายหลังหลังจากวงการเพลง Underground เพลง Rock Hard Rock ในเมืองไทยมันซบเซาเนี่ยคุณเวชยันต์ก็เดินทางไปเล่นดนตรีอยู่ที่ประเทศอเมริกา และผมก็ไม่ทราบข่าวท่านอีกเลยนะครับ แต่เวลาผมนึกถึงเรื่องนี้จะนึกถึงคุณเวชยันต์ชีวโอสถเลย ผมนั้นไม่เคยดูวง Heavy Mountain อยากดูมากเลยทีเดียว นั่นแหละ วงนี้ก็จะเล่นเพลงของ Mountain แบบครบชุด เล่นตะเวนเล่นตามผับตามบาร์ที่อีสานนั่นนะครับ ที่อุดรที่อุบลที่ไหนที่มีฐานทัพอเมริกันอยู่ พอทหารอเมริกันก็จะออกมาเที่ยวผับเที่ยวบาร์ก็มาดู Heavy คิดถึงวง Mountain คิดถึง Leslie West อยากดู Felix Pappalardi ดูไม่ได้เพราะมันไม่ได้มาก็มาดู Heavy Mountain ของเวชยันต์ชีวโอสถกัน แต่วงที่ผมเคยดูรุ่นแรกๆเลยนะครับ คือวง VIP VIP ไปเล่นถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยตอนผมยังเป็นเด็กวัยรุ่นเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายอยู่ม.2 ม.3 เนี่ยครับม.2 ม.3 เนี่ยครับ แต่ว่าวันนี้เวลาของผมหมดแล้ว ติดตาม Listen to Milestone ในตอนต่อไป ผมจะเล่าเรื่องว่า พี่แหลมในยุคนั้นวง VIP วินคัมพีโอ้โห ทั้งมาดทั้งลีลา ทั้งความเป็นไอดอลในยุคนั้นมันเปล่งรัศมีขนาดไหน ติดตามกันในตอนต่อไป แล้วมาติดตามว่าผมจะใช้พื้นที่ตรงไหน เล่าเรื่องให้คุณฟังนะครับ แต่วันนี้เล่ามาจากพื้นที่ของโรงแรมของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ที่อยู่เชิง อันนี้ไม่น่าจะใกล้ๆเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แหละแต่พูดตรงๆครับ บรรยากาศหรือผืนป่าและอากาศมันได้มาจากเขาใหญ่เต็มๆครับ